ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ เตือนอีกครั้งว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ซาปอริเชียของยูเครนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่กองกำลังรัสเซียควบคุมอยู่กำลังอยู่ในภาวะที่มีความเสี่ยงสูงมากหลังเกิดเหตุพลังงานที่จ่ายเข้ามาหยุดชะงักจนต้องมีการเร่งเปลี่ยนมาใช้เครื่องปั่นไฟที่ใช้น้ำมันดีเซลเป็นการฉุกเฉิน ราฟาเอล กรอสซี่ผู้อำนวยการ ไอ เอ อี เอ เปิดเผยว่านี่เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้ประสบภาวะขาดพลังงานเพื่อใช้ควบคุมการทำงานของเตาปฏิกรณ์ปรมาณูนับตั้งแต่รัสเซียรุกรานยูเครนเมื่อเกือบ สิบห้า เดือนก่อนโดยระบุในข้อความที่ทวีตออกมาด้วยว่าสถานการณ์ด้านความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้มีความเปราะบางอย่างสุดขีด และแม้จะมีการหาไฟฟ้ามาป้อนได้แล้วกรอสซี่ขอร้องให้ทุกฝ่ายหยุดยิงโจมตีเข้ามาใกล้ๆโรงไฟฟ้าแห่งนี้โดยด่วน ในเวลานี้ ไอ เอ อี เอ ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แห่งนี้แล้วแม้ว่าจะมีการปิดเตาปฏิกรณ์ปรมาณูทั้งหมด หก ตัวไปเพื่อดูแลกรณีที่ไฟฟ้าซึ่งถูกจ่ายมาดูแลระบบหล่อเย็นอันเป็นมาตรการด้านความปลอดภัยของเตาทั้งหมดเกิดหยุดชะงักขึ้นมาแต่เจ้าหน้าที่ก็ย้ำว่าเครื่องปั่นไฟฉุกเฉินที่มีอยู่และสามารถช่วยให้ระบบหล่อเย็นทำงานได้ สิบ วันก็ไม่ได้เป็นระบบที่ไว้วางใจได้เสียทีเดียวครับ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยูเครนเปิดเผยในวันจันทร์ว่ากองกำลังรัสเซียยิงขีปนาวุธและส่งโดรนจำนวนหนึ่งเข้ามาโจมตีเขตปกครองดนีโปรเพสตรอฟในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาส่งผลให้อาคารหลายแห่งได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย แปด คน เซอร์ฮีลีแซกผู้ว่าการเขตดนีโปรเพสตรอฟระบุในโพสต์ทางแอป Telegram ว่าพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีครั้งนี้มีทั้งอาคารที่พักอาศัยของประชาชนและยานพาหนะต่างๆด้วย กองทัพยูเครนโพสต์ข้อความทางแอป Telegram ที่ระบุด้วยว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธ สิบหก ลูกและส่งโดรนชาเฮดของอิหร่านจำนวน ยี่สิบ ลำเข้ามาโจมตีในครั้งนี้โดยระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนสามารถยิงขีปนาวุธ สี่ ลูกและโดรนทั้งหมด ยี่สิบ ลำตก และในอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนแฟรงค์ เคนเดลรัฐมนตรีว่าการทบวงกองทัพอากาศสหรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวในวันจันทร์ว่าสหรัฐจะใช้เวลาอีกหลายเดือนเป็นอย่างเร็วก่อนจะตัดสินใจนำส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนแต่ยอมรับว่าเครื่องบินรบรุ่นดังกล่าวจะช่วยให้ชาวยูเครนมีสรรพกำลังในส่วนที่ไม่มีอยู่ในเวลานี้แต่ระบุว่ามันจะไม่ได้เป็นตัวเปลี่ยนพลิกเกมใดๆพร้อมชี้ว่าความสามารถของระบบต่อต้านการโจมตีทางอากาศก็ไม่เคยเป็นปัจจัยชี้ขาดมาก่อนเลยด้วย อย่างไรก็ดีเคนดัลยอมรับว่านี่เป็นเวลาที่ต้องมีการคิดทบทวนประเด็นการส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์นี้แล้วโดยระบุว่าเราน่าจะเริ่มคิดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แต่มันก็มีประเด็นที่มีความสำคัญมากกว่าที่ต้องพิจารณาอยู่ก่อน ขณะเดียวกันที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมจากประเทศในภูมิภาคยุโรปตอนเหนือที่จัดขึ้นที่โปแลนด์ในวันจันทร์ แสดงการสนับสนุนอย่างสูงต่อแผนการฝึกอบรมนักบินยูเครนให้ขับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่สหรัฐประกาศออกมา เช่น โทรเอลส์ ลุนด์ พูเซน รัฐมนตรีกลาโหมเดนมาร์กที่ทวีตข้อความออกมาว่าขอสนับสนุนเต็มที่สำหรับเป้าหมายการฝึกอบรมนักบิน เอฟ สิบหก ให้กับยูเครน เจ้าหน้าที่ด้านการทูตอาวุโสหลายรายของรัสเซียกล่าวในวันจันทร์ว่าการส่งมอบเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนจะทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องของนาโต้ในความขัดแย้งนี้ แต่ก็จะไม่มีผลกระทบใดๆต่อเป้าหมายทางทหารของรัสเซียเป็นอันขาดครับ นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน